จำไว้นะ ห้าสิ่งนี้ที่ควรทำหลังถูกแฟนทิ้งแล้วต้องมาเป็นโสดตอนแก่ หนึ่ง จงเสียใจให้ถึงที่สุด เสียใจให้พอและหยุดที่รักตัวเองให้เป็น เพราะการร้องไห้ การเสียใจ มันไม่ได้หมายถึงคุณอ่อนแอ แต่มันคือธรรมชาติของมนุษย์ทุกคน และการที่เราระบายความรู้สึกแย่ๆออกมาให้หมด มันเป็นเรื่องที่ดีมาก เมื่อเราเสียใจมามากพอแล้ว เราจะรู้ได้เองว่าการเสียเวลาให้กับคนที่เขาทิ้งเราไป มันเปลืองเวลาชีวิตมาก จำไว้เลยว่า ถ้าเขาไม่รัก เราก็ต้องรักตัวเอง พยายามทำให้ตัวเองกลับมายิ้มให้ได้เร็วที่สุด เพราะการเสียใจกับคนที่เขาไม่รัก มันไร้ประโยชน์มาก สอง หัดอยู่คนเดียวให้ชิน ในช่วงแรกมันก็คงจะยากหน่อย เพราะบางคนก็อาจจะอยู่ด้วยกันมานาน มีความผูกพันมากมาย แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไร ในเมื่อเขาทิ้งเราไปแล้ว ก็ต้องอยู่คนเดียวให้ได้ ฝึกให้ชิน บางครั้งการอยู่คนเดียวมันก็ไม่ได้แย่ เราอาจจะรู้จักใจตัวเองมากขึ้น และเมื่อเราอยู่คนเดียวไปสักพัก เมื่อทำใจได้แล้ว ก็ค่อยเปิดใจกับคนใหม่ที่จะเข้ามา และก่อนจะรักใครให้ใจกับใคร ก็ให้ดูกันนานๆ อย่ารีบร้อน ศึกษากันให้ดีๆ สาม ออกไปทำสิ่งที่ไม่เคยทำ อย่าจมอยู่กับอะไรเดิมๆ หรือทำอะไรเดิมๆ เพราะมันจะทำให้คุณลืมเขาไม่ได้ เพราะฉะนั้นจงออกไปทำอะไรใหม่ๆ ไปในที่ที่ไม่เคยไป ใช้เวลาอยู่กับตัวเองให้มากๆ กอบโกยความสุขให้เยอะๆ ออกไปพบปะเพื่อนฝูง พูดคุยเรื่องราวต่างๆด้วยกัน มันจะทำให้คุณลืมเขาได้เร็ว แม้เราจะถูกทิ้งและต้องอยู่คนเดียว เราก็มีความสุขได้ สี่ อย่าละเลยที่จะดูแลตัวเอง เมื่อเขาทิ้งคุณไปแล้ว ก็อย่าละเลยที่จะรักตัวเอง อย่ามัวแต่เสียใจจนลืมดูแลตัวเอง เพราะยิ่งอายุมากก็ต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณ์ภายนอกหรือจิตใจ จงหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เมื่อคุณดูแลตัวเองได้ดี มันก็จะดึงดูดคนดีๆเข้ามาหาคุณเอง ความรักที่ดีมันจะมาในเวลาที่ทุกอย่างพร้อม เพราะฉะนั้นจงทำตัวเองให้พร้อมอยู่เสมอ เพื่อใครสักคนที่พร้อมจะรักคุณจริงๆ ห้า อะไรเก่าๆทิ้งไปให้หมด ความรักเป็นสิ่งที่สวยงาม และหลายๆคนก็มักจะโหยหามัน และเมื่อเขาทิ้งคุณไปแล้ว ถ้าคุณไม่อยากจบแบบเดิม ก่อนที่จะเริ่มต้นใหม่กับใคร ก็ต้องทิ้งสิ่งเก่าๆออกไปให้หมด ทั้งเรื่องความรู้สึก สิ่งของ หรือแม้แต่นิสัยเดิมๆของเรา เพราะถ้าเราไม่ปรับนิสัย ไม่เคลียร์ตัวเอง ความรักครั้งต่อๆไป มันก็อาจจะจบแบบเดิมก็ได้ เพราะการจะมีความรักทั้งที มันไม่ได้ใช้แค่ความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่มันรวมถึงนิสัย ข้อดีข้อเสียของอีกฝ่าย ว่าแต่ละคนจะรับมันได้แค่ไหน ถ้าคนสองคนรู้จักปรับเปลี่ยน ชีวิตคู่ยังไงก็ไปกันรอด